กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมวันนี้ผมมีเหรียญ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์6รอบ หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เป็นอาจารย์พงพร้าวสร้างนะครับผม ปี 2564 นะครับผม อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับ แบ่งปันจากพี่ เข้ามาได้มา1เหรียญนะครับผม เก็บไล่เก็บนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมของหลวงพ่อทองนะครับ มาชมเหรียญด้านในกันนะครับผม โอ้ย อันนี้จะเป็น เนื้ออัปปาก้านะครับ ลงยาจีวรลงยาลายธงชาตินะครับผม ลงยาลายธงชาตินะครับผม สวยงามครับ สวยงามมากเลยนะครับผม มาชมด้านหลังกันนะฮะ เป็นเนื้ออัปปาก้า หน้ากากเงินนะครับ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากเงินนะฮะ นี่ครับขอบตัดครับผม ขอบตัดจะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับ ด้านบนหัวเหรียญก็จะตอก หมายเลข72นะครับอายุของหลวงพ่อทองนะครับ หมายเลข72นะครับผมนี่ครับสวยงามเลยนะครับผม มาชมด้านหลังกันนะครับ จะตอกกรรมการนะฮะกรรมการตรงนี้แล้วก็โค้ดทอง ททหารนะครับ หมายเลข459นะครับผม หมายเลข459เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านหลังก็จะเขียนหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เลื่อนสมณศักดิ์6รอบนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ สวยนะครับผม ก็แบ่งปันจาก คุณพี่ท่านหนึ่งมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับผมเหรียญนี้ เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อทอง นะฮะ สวยงามครับผม เหรียญนี้ก็ เรียกว่าสวยงามนะครับ อาจจะมีราคา ในอนาคตข้างหน้านะครับผม ท่านใดชื่นชอบท่านใดสนใจก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บได้เก็บนะครับตอนนี้ครับผมหลวงพ่อทองนะครับเป็นปีทองของหลวงพ่อนะครับ ชมชื่อนะครับหลวงพ่อทองครับผม อัปปากาหน้ากากเงินนะครับผม ก็ สวยงามครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อๆถ้ามีรุ่นไหนมาอีกผมก็จะให้พี่ๆได้ชมกันอีก ก็กราบคำว่าสวัสดีครับผม